สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมา Update Firmware ของตัว Flash นะครับ ตัว วี วัน for Canon นะครับก็ถึง ก็คือ วี วัน ซี นะครับ ถ้าเราไปดูใน เว็บของตัว Godox นะครับ ก็คือ วี วัน ซี ตรงนี้นะครับอตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก แล้ว แต่ตัวเก่าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็น หนึ่งจุดสาม อยู่เลยลืม ลืมนะครับทำอะไรบ้างนะครับ ก็เราจะไม่ compatible for of เก้า เก้าสิบ ดี นะครับสำหรับก็สำหรับให้ ใช้กับ เก้าสิบ ดี นะครับ to replace the display sign master with ที เอ็กซ์ and slave with อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็น อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ น่าจะเปลี่ยนในสัญลักษณ์กับ master กับไอ้สำหรับไอ้ตัว ไอ้ตัวอะไรให้ส่งสัญญาณนะครับ ในการใช้ไอ้พวก slave mode นะครับ น่าจะนะ อันนี้เอาวิธีการนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเคยทำมาหลายอันมาตอนไอ้สามห้าศูนย์แล้วนะครับ อ่า ที ที สามห้าศูนย์ ไอ้พวกนี้ก็คือโหลดนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ อย่างนี้ก็คือ วี วัน ซี แล้วต้องเลือกไอ้ตัว วี วัน ซี เนี่ยเราโหลดมาเลยนะ Firmware ของมัน แล้วก็ต้อง เลือกไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวที่ใช้เป็นโปรแกรมสำหรับช่วยในการอัปอัปเกรด Firmware เนี่ย อ่า เลือกให้ถูกนะครับ ตัวถ้าในชีตก็คือต้องเป็น จี สาม นะครับ ก็เลือกเจียว จี สาม มา อ่า Firmware อัปเกรดตัว จี สาม นะครับ อ่า เนี่ย เราก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ เปิดขึ้นมาเสร็จนะครับ เราก็เอาไอ้ตัว วี วัน ที่เราโหลดนะครับ ตัวนี้แตกไฟล์ออกไปนะครับ แยกไปที่ตรงไหนก็ว่ากันไปนะครับ เราขอผมวางไว้ในเดสก์ท็อปเลยนะครับง่ายๆ ปั๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้สาย ยู เอส บี ซี นะครับ อ่า อ่า เปิดมา พอเปิดมาหน้าตาอย่างเงี้ยเราจะเห็น ต้องดูตรงนี้นะครับ ใช้สาย ยู เอส บี ซี เสียบเข้าไปที่ตัวแฟลชของเรานะครับ แต่ตอนจะเสียบเนี่ย ให้ถอดแบตออกก่อนนะครับ มันจะอัปเกรดได้ต้องไม่มีแบตนะครับ อ่า แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มุมนี้ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงช่อง ยู เอส บี นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมานะครับนะ device connect นะ แล้วก็กด open file นะครับ เลือกไฟล์ที่ อ่า เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับ อ่า จริงๆสองขั้นตอนนี้สลับกันได้นะครับ จะ open file ก่อนแล้วก็เสียบ อ่า ตัว แฟลชหรือจะเสียบแฟลชก่อนก็ได้นะครับ อ่า แต่ให้มันให้เห็นนะครับว่าตรงนี้เห็นแฟลชแล้ว แล้วก็ open file แล้วนะครับ อ่า ไฟล์สำหรับ Firmware แล้ว แล้วก็กดอัปเกรด แล้วก็รอนะครับ ให้แถบเขียวตรงนี้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อ่า บางคนถามนะครับ ชอบถามว่าต้อง จำเป็นไหมอะไรก็มันก็อยู่ที่เรานะครับ ก็ดูที่หัวข้อที่เขาเขียนมานะครับ บางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นหรอก แต่ผมเนี่ยผมก็แนะนำให้อัปเดตไว้ก่อนแหละครับ เผื่อวันดีคืนดีเรา ได้อุปกรณ์ใหม่มาอย่างเงี้ยนะครับ อ่า อัปเดตสักเรียบร้อยแล้ว เผื่อได้อุปกรณ์ เผื่อจะไป test เผื่อจะได้ดีเก้าสิบเราจะไม่ต้องมาแบบ ถ้าว่างเราก็อัปเดตได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งรอให้เผื่อเกิดได้อุปกรณ์มาแล้วมันจะใช้งานไม่ได้ อ่ะ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วสำหรับการ Update Firmware ของตัว Flash Godox นะครับปั๊บ อย่างที่บอกให้บางคนไม่มี ดี เก้าสิบ บางคนไม่ได้ใช้ Slave Mode อาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ก็ทำไว้ก่อนก็ได้นะเผื่อวันดีคืนดีจะไปใช้ อ่า ครับหลังจากที่ผมอัปเดตแล้วนะครับ อัปเดตแล้วกดที่เมนูนะครับ อ่าเวอร์ชันมันก็จะเป็น หนึ่งจุดหก แล้วนะครับ ตอนแรกจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม อยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อัปเดตลืมเหมือนกัน หน้าตาที่เห็นก็คืออย่างที่มันบอกเลยนะครับ ก็คือมันรับ support เก้าสิบ แต่เราไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็ตัว ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยอ่ามันเหมือนแบบเพิ่มขึ้นมา มานะครับ หรือเปล่านะ พอดีตอนนั้นก็ลืมถ่ายรูปไว้นะครับ อ่า แล้วก็อ่ากดหน้าตาก็อ่านะครับ อันนี้จะจะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะมีคำว่า อาร์ เอ็กซ์ นี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอลองกับไอตัว flag trigger ผมก่อนนะครับ คือแต่ถ้าอะไรที่เราเคยเซตไว้นะมันมันจะเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนใหม่เลย มันเหมือนกับวันเรา restore เลยนะครับ นะแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมใช้ ใช้เป็น Channel สามนะครับเดี๋ยวผมตั้ง Channel มันตรงกันก่อน อ่านะครับ อ่าก็หน้าตาจะเปลี่ยนนะครับ หน้าตาจะเปลี่ยนเลย หน้าตาของไอตัว เมนูนี่เปลี่ยน เปลี่ยนแบบผมก็งงๆนะครับเพราะผมก็ไม่ ซึบ ซึบ ใช้กรุ๊ปใช้กรุ๊ปได้อ่า เหมือนเดิมนะอันนี้เหมือนเดิมแต่หน้าตาจะเปลี่ยนนะครับเป็น อาร์ เอ็กซ์ อ่า นะครับ เพิ่มคำตรงนี้มาตอนก่อนใช้เขียนคำว่า slave นะครับ เออ ก็ แล้วก็ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ จะเปลี่ยนคำว่า slave เป็น อาร์ เอ็กซ์ เท่านั้นเองนะครับ อ่า อย่างอื่นมีอะไรไหม ตรง ที เอ็กซ์ นี่ผมไม่ชัวร์นะครับ ตอน master อันนี้เป็น master master ปึ๊บปึ๊บอ่า แต่พอดีผมไม่มี ผมเอาอีกตัวมาว่างๆต้องเอาอีกตัวมานั่งลองดูนะครับ ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าอ้าว ชึบ ไม่มีอะไรนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บกรุ๊ป อ่า หลักๆที่เห็นก็ไอ้ตรงนี้ครับ เปลี่ยนไป คำแต่ความสามารถในการทำงานผมว่าเหมือนเหมือนเดิมเนาะหรือเปล่าเนาะ ต้องมาดูกันอีกทีนะครับอ่ะสำหรับการ Update Firmware ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าเจอถ้าเราต้องมาลองใช้ก่อนนะครับ ถ้าเจออะไรเดี๋ยวก็จะมาเล่าสู่กันฟังให้ดูนะให้ฟังนะครับอ่าทำคลิปถ่ายคลิปให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปแค่นี้ สวัสดีครับ